ตอนนี้ประเทศไทยจะต้องเปลี่ยนเอาทรัพย์เทียมมาเปลี่ยนเป็นทรัพย์จริง
ครับ
ให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เร็วได้ผมก็ว่าทรัพย์เทียมคืออะไรทรัพย์เทียมนี่คือเงิน ผมก็เอาเงินเหรียญบาท10 บาทมาให้เงิน10 บาทเนี่ยเป็นทรัพย์เทียมคือมันมีแค่ราคา10 บาทเป็นของผมคนเดียวนะคนในห้องเนี่ยไม่มีใครมีสิทธิ์นะของผมคนเดียวมันไม่เอื้อใครเลยอ่ะเป็นของผมคนเดียวเห็นแก่ตัวมากเลยเงิน10 บาทแต่ถ้าผมเปลี่ยนเป็นยางนา10 บาทเป็นไม้ยางนาลงไปปุ๊บ มันก็ยังเป็นเงินของผมเป็นของทรัพย์ของผมอยู่นะ
ครับ
แต่ไอตัวมูลค่ายังเป็นของผมอยู่10 บาทแต่มันจะเกิดคุณค่ามาต้นยางนาลงดินเกิดอะไรขึ้น
อืม
อันแรกอะลดโลกร้อนก่อนแน่ๆมันโตขึ้นมาแล้วคนที่ได้ประโยชน์กี่คนก็6,000 ล้าน 6,000 กว่าล้านคนได้ประโยชน์
ครับ
จากไอทรัพย์เทียมเมื่อกี้นะพอตอนนี้มันเป็นทรัพย์จริงอะ
ครับ
พอทรัพย์จริงคน 6,000 ล้านคนได้ลดโลกร้อนทุกคนได้ประโยชน์แล้วกรองอากาศให้กี่คน 6,000 ล้านคนได้อะไรต่างๆออกเข็ดแล้วมีเม็ดที่จะขยายต่อแล้วมันโตขึ้นอ่ะโตขึ้นก็แสดงว่ามูลค่ามันก็เพิ่มให้เราเหมือนไอ้แล้วคุณค่ามันก็เพิ่มให้ไอ้เป็นเงินเนี่ยมันมีแค่มูลค่าอย่างเดียวอ่ะคุณค่ามันไม่มีอ่ะจะเปลี่ยนไหมเอาทรัพย์เทียมมาเปลี่ยนเป็นทรัพย์จริง
ครับ
แล้วประเทศไทยจะเปลี่ยนทันทีเลยทรัพย์เทียมมันเต็มอยู่เต็มโกดังไงขนออกมาสิรีบประกาศแล้วเปลี่ยนให้ทุกคนเปลี่ยนเป็นทรัพย์จริงไอ้ทรัพย์เทียมก็ยังเหลืออยู่ทรัพย์จริงได้เอาไหมอ่ะ
ครับ
ผลปรากฏว่าโอ้เนี่ยขอเขียนว่าทรัพย์เทียมหรือทรัพย์จริงจะถือสักก่อน ผู้จัดการธกสผู้จัดการใหญ่ธกสก็อยู่ด้วยก็เลยอยากให้เขาเข้าใจอะว่ามันจะต้องรีบทำยังไงก็ได้